สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้นะครับไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับตอนนี้ต้องบอกว่ายอด ไอ จี ของหนุ่มไบรท์นะครับทะลุ สิบสอง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยต้องบอกว่านะครับงานนี้เนี่ยก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับเข้าไปติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ
อืม
ไอ จี ของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมพศนี้เนี่ยมาแรงจริงๆนะครับสำหรับหนุ่มคนนี้ และที่สำคัญแต่ละรูปอย่างที่บอกไปล้านไลค์สองล้านไลค์แล้วจ้ะตอนนี้
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง
ดูความหล่อนิดนึงเพราะ
ดูความหล่อนิดนึง
ทวิตเตอร์ตอนนี้ก็แฮชแท็กกันล้นหลามมากๆถล่มทลายเนาะสิบสองล้าน
สิบสอง ล้านอันนี้ให้คุณผู้ชมดูนิดนึง อันนี้เห็นไหม
ขวัญใจของใครหลายๆคนนะ
ขวัญใจของใครหลายๆคนนะตอนนี้เป็นพระเอก
อ่า
คนเดียวของเมืองไทยและเมืองที่ยอด ไอ จี สูงที่สุดเนี่ย
สิบสองล้าน
เนี่ยสองล้าน
อืมยอดกดไลค์นะสองล้าน
อันนี้ก็ สองล้านฉันอยากมียอดกดไลค์แบบนี้มั่งอะล้านกว่าฉันทำยังไงเนี่ยเนี่ยเออ
ขออนุญาตหัวเราะค่ะ มัน
นะ
เอ่อลบได้ไหมลบแล้วเขียนเอง
เออนะ
แคปรูปมาแล้วลบแล้วเขียนเอง
นะ
แหมถ้ามันไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่
เออ ใช่นะ
นะคะอ่ะ
อ่ะยินดีกับน้องไบรท์ด้วยนะครับ